มูลนิธิพระเทพภาวนาวิกรม เสนอธรรมะโดย หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพภาวนาวิกรม
พระสุริโยไทยไขแสง บอกแจ้งแล้ว ฝูงวิหก ลองเจ้ยแก้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา พวกปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รัก จากซบนอนอยู่ใยเล่า ตื่นแต่เช้า เพื่อเกลาจิตเป็นนิจศีล แสวงธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ เป็นมนุษย์ สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาฉลาด กว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนทุกท่านโปรดไตร่ตรอง ยึดพระธรรม มาประคองกับดวงใจ เพื่อเป็นนิสัย ปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาชี้ทาง สว่างไสว เพื่อไม่หลงเพลิดเพลิน เมื่อเดินไป เชิญท่านไซ้น้อมรับสดับธรรม ฟังธรรมะ สองคน แล้วก็ได้กล่าว ตอนที่ ผ่านไปก็คือ จงเอาเยี่ยงกา แต่อย่าเอาอย่างกา เพราะ เอาเยี่ยงอีกาได้คือตื่นแต่เช้าไปทำการทำงาน แล้วอย่าเอาอย่างกา เพราะอีกามัน เป็นสัตว์ ไปหากินโดย ทุจริตก็คือด้อมด้อมมองมอง คอยลักคอยขโมยพอคนเขาเผลอก็ฉวยวับนี่นี่ตอนนั้น จบตรงตอนนั้นคราวนี้ ศึกษาเรื่องตัวผึ้ง ตัวผึ้งเป็นสัตว์ขยัน แต่แมลงวันเป็นสัตว์ขี้เกียจ แมลงวันเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจ น่ารังเกียจไต่ตอมแต่ของเหม็น จิตสกปรก ก่อแต่กรรม ทำแต่เวร ไม่มีเว้น ขี้ไปทั่ว ยั่วรำคาญ เป็น แบบอย่าง ไม่ดี เป็นแบบอย่างไม่มีค่าน่าทุเรศ เป็นต้นเหตุสะสมชั่ว ทั่วสถาน ความสกปรกระบาดทุกรายการ พวกเกียจคร้าน ก็พวกเดียว กับแมลงวัน ขอลูกๆหลานๆอย่าเอาอย่างแมลงวัน เพราะ มันเป็นแบบอย่างไม่ดี ถ้าจะเอาอย่างให้เอาอย่างแมลงผึ้ง แมลงผึ้งทุกตัวชอบขยัน ห่างไกลกัน ความเป็นอยู่กับแมลงวัน ผึ้งขยัน หาน้ำหวานมาใส่รัง ถ้าจับแมลงวัน กับแมลงผึ้ง เอามาขังรวมกันไว้ เวลาปล่อยออกไป แมลงวันจะ เบน ไปหลังส้วมแต่ต้องของเหม็นๆแต่ แมลงผึ้งจะบินขึ้นยอดไม้ นั่นแหละคือ แมลงผึ้งนี่ชอบบิน บินขึ้นขึ้นบินขึ้นยอดไม้ไต่ตอมดอกไม้หอมๆและมีน้ำหวานด้วย เกิดมาเป็นคนขอให้รักษา เกียรติ รักษาเกียรติรักษาความดีของตนเอาไว้ เหมือนเกลือรักษาความเค็มนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนั้นนั้น เว้นการทำชั่วทำแต่ความดี เพราะอยาก ความชั่ว มันเป็นขี้ ดี เป็นแก้ว คนชั่วแล้วเขาไม่เรียกคนเขาเรียกขี้ เช่นขี้เหล้าขี้ยาขี้คุกขี้ตารางขี้โบกขี้ไพ่ขี้ช่อขี้โกง รวมถึงขี้เกียจขี้คร้านไปด้วยนั่นแหละเรียกว่า ถ้าขี้เกียจขี้คร้านเป็นแมลงวัน ไปไต่ตอมของเหม็น หรือ ขี้ขอโทษด้วยเสียศักดิ์ศรีของความเป็นคน จิต ต่ำ ทำแต่ชั่วก็เช่นเดียวกับแมลงวัน คุณสมบัติของตัวผึ้งมีห้าประการ หนึ่ง ขยันหากิน ผึ้งทุกทุกตัว ขยันหากิน เพื่อรวบรวมน้ำหวาน และอาหารเก็บไว้ในรัง ถ้าผึ้งตัวไหนขี้เกียจไม่ออกไปทำงานทำมาหากินจะถูกผึ้งตัวอื่นรุมต่อยจนตาย สอง ตัวผึ้ง บินไม่สูง ตัวผึ้ง บินไม่สูงนัก และก็ไม่ต่ำนัก ถ้า จะคิด มาใส่ตัวคนเกิดเป็นคนอย่าเย่อหยิ่งจองหองอวดดี ไม้สูงเกินต้น มักจะโค่นเพราะลมบน เพราะ คนสูงสูงเกินคนก็มักจะทนอยู่ลำบากหรือวางตัวต่ำเหมือนหญ้าคนเขาก็จะเหยียบย่ำ เพราะ ความ ต้องเอาอย่างตัวผึ้ง รักความสะอาด ข้อที่สามตัวผึ้งรักความสะอาดผึ้ง จะช่วยกันทำความสะอาดรัง ประมาณสองอาทิตย์ต่อครั้งหรือ เป็นครึ่งเดือนต่อครั้ง สมัยพ่อเป็นเด็ก ได้เห็นตัวผึ้ง มันบินกระจายกันออกไป ก็ได้ถามผู้ใหญ่ว่าทำไมตัวผึ้งมันจึงบินกระจายออกไปมันจะหนีไปหรือยังไงมันจะย้ายไปไหม ผู้อื่นอ่ามันจะไปอยู่ที่อื่นไหมก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่มันจะย้ายไปไหนหรอก มันช่วยกัน ทำความสะอาดภาษาอีสานว่า ผึ้งมันเสียขี้ เป็นภาษาอีสานเป็นภาษาลาวถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือมันทำความสะอาดรังของมัน เพราะ ข้อสี่ ฉลาดสะสม ผึ้งทุกๆตัวฉลาดสะสมอาหารสะสมน้ำหวานมาเก็บเอาไว้ในรัง เป็นเหมือนคลังอาหารจนพอแก่ความต้องการ เพื่อเลี้ยงตัวของมันเองและเลี้ยงลูกอ่อน จนเหลือเฟือ แถมมนุษย์เดินดินกินของไม่เลือกยังไปปล้นไปจี้คลังอาหารของมันมามิหนำซ้ำฆ่าเจ้าทรัพย์ตายเกลื่อนแหมเจ็บใจนัก ไม่มีปัญญาสะสมได้เหมือนผึ้ง ก็ดันไปปล้นไปจี้เขาฆ่าเขาตายด้วย ข้อที่ห้า ผึ้งนิยมความสามัคคี ผึ้งนิยมความสามัคคีจะอยู่ไหนหรือจะย้ายไปไหนโอ้ยเขาก็อยู่หรือย้ายไปเป็นหมู่เป็นฝูงรักกันสามัคคีกันดีช่วยกันทำรังช่วยกันหาอาหารช่วยกันทำความสะอาดรังช่วยกันเลี้ยงลูกอ่อนแม้เป็น สัตว์ตัวเล็กๆแต่ก็ยังรักกันสามัคคีกันดีด้วยเป็นคนมีสติปัญญามีมันสมองก็อย่าให้แพ้ตัวผึ้ง ขอให้รักกันรู้รักสามัคคีตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงดำรัสไว้ พระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกดำรัสว่า ประเทศใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติก็ย่อยยับอับจน ประชาชนจะเป็นสุขได้อย่างไรหลวงพ่อเขียนอยู่เสมอว่าเราเกิดมาร่วมชาติญาติแก่เกิดรักกันเถิดอย่าเกิดจิตริษยาอย่ารังเกียจเดียดฉันกันนานาเราเกิดมาทุกคนไม่พ้นตายตายตาย ต่อไปก็เป็นเรื่องของป่า ป่าไม้นะ คุณของป่าไม้ความจริงหลวงพ่อ เป็นพระรักษาป่ามาตั้งแต่พศสองพันสิบ สองพันร้อยสิบเก้าจนถึงปีนี้มีป่าตั้งประมาณ สามพัน ไร่ เลยเกิดความรู้สึกว่าต้นไม้ทุกต้นเป็นแขนเป็นขาของหลวงพ่อ นะป่าไม้มีคุณต่อแผ่นดิน ป่าไม้มีคุณต่อโลกใบนี้อเนกอนันต์ ป่าไม้มีคุณต่อมนุษย์และสัตว์ทั่วไปทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำเพราะมีป่า ป่า ฟ้าฝนจึงตกต้องตามฤดูกาลถ้าขาดป่าดึงดูดฝนก็ไม่ตกลงมาถ้าขาดฝนฝูงสัตว์ประชาชนทั้งหลายก็จะเดือดร้อนนอนหวาดผวา ป่าไม้ได้ยินว่าดี และป่าไม้อีกเหมือนกันผูกพัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระพุทธศาสนามาโดยตลอดเจ้าชายสิทธัตถะประสูติก็ประสูติในป่า จะออกบรรพชาก็ตัดสินพระทัยเด็ดขาดก็เพราะออกไปดูไปชมป่า ก็ สนพระทัยตัดพระทัยแน่วแน่ ก็ในป่าออกบรรพชาแล้วแสวงหาความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็อยู่ในป่าตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมมาสัมโพธิญาณก็อยู่ในป่าแสดงธรรมกันแรก และ กันกี่กันกี่กันก็อยู่ในป่าทั้งนั้นสุดท้ายปรินิพพานก็ปรินิพพานในป่า ให้โอวาท พระสงฆ์กี่ครั้ง ต่อกี่ครั้งก็เกี่ยวกับป่าหรืออยู่ในป่าทั้งนั้นว่า ภิกษุทั้งหลายกิจอันใด อันศาสดาผู้เอ็นดู ผู้หวังประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูจะพึงกระทำแก่สาวกทั้งหลายภิกษุทั้งหลายโน่นโคนไม้ทั้งหลายโน่นเรือนว่างทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทรีบเร่งบำเพ็ญตน บำเพ็ญเพียรเผากิเลสอย่าได้ถูก อย่าได้เป็นผู้ถูกกิเลส แผดเผาให้ร้อนใจในภายหลัง นี้เป็นพระวาจาแนะนำพร่ำเตือนพวกเธอทั้งหลาย ของเราตถาคต โอวาทของพระพุทธเจ้า โอวาทของพระพุทธองค์ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงตัดป่าแต่อย่าตัดต้นไม้ ป่าที่ไม่ใช่ต้นไม้ก็คือ ป่ากิเลสตัณหา อวิชชาตัณหาอุปาทาน จงฆ่าเสือแต่อย่าฆ่าสัตว์ เสือที่ไม่ใช่สัตว์ก็คืออสมิมนะจองหองอวดดีไม่ยอมใคร จง ฆ่ามหาโจรแต่อย่าฆ่าคน มหาโจรคือ ที่ไม่ใช่คนก็คือ ความโลภความโกรธความหลงความโกรธเกลียดเชียดแค้นอาฆาตพยาบาท อิจฉายามานะทิฏฐิจองหองอวดดี มันปล้นความดีปล้นความเป็นมนุษย์ออกจากใจของเราให้แปรสภาพเป็นยักษ์เป็นมารเป็นเปรตเป็นผีเป็นปีศาจเป็นสุรกายและเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตายจริงๆตกภูมิต่ำก็คือเป็นสัตว์ดังกล่าวมา